ส่งหยังมาเบิ่งกัน ก่อนอื่นทาแป้งค่ะ เอาขาวเลยเนาะ
ครับข่าวเลยครับ
ลูกค้าเพื่อนเอาขาวเนาะพี่น้องเนาะถ้าไถขาวเลยค่ะ บ่ต้องล่องหวีเนาะ ส่งนี้มันดีตรงที่ว่ากบงอกน้ำพี่น้อง ต้องเรียกทรงทรงสาวสกิดแม่นะ เออ มาพี่น้องมันขาวเลยเด้อค่ะ
อันนี้อันใหม่อ่ะพี่
อันใหม่
เอออันนี้ดูท่าทางมันจะใช้ถนัดดีนะ
เออ เราต้องไปตามยุคเนาะ แต่โทษทีไม่ไม่ทน
อ๋อไม่ทนเหรอครับ ไม่ทนนี่หมายถึงแบตหรือว่าอะไร
ไม่รู้อะพอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็
เบาลง
เบาลงไม่มีอะไรในกอไผ่ทำนองนั้นอะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนของเล่นๆน่ะ มันก็
ใช้ได้แป๊บเดียว
ใช่
ของเล่น
เออทำนองนั้น
เอาแค่พอสนุก
ของ เออใช่ใช่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่มันสิมาลักษณะนี้เนาะ
เอออันอันนี้ของพี่คมอยู่
เบิ่งข้างหลังด้วยบัดข้างนอกพี่น้องช่วงนี้ พอเขาไถขาวแล้วบัดเขาใส่บีค่ะเอียงสี่สิบห้าองศาเนาะ ค่ะ
เนี่ยอีฟจำไว้เลยนะ เดี๋ยวซื้อแบตเตอรี่ยนทำมั่ง เวลาเร่งด่วน
อืม
แต่ผมเห็นผู้หญิงบางคนเขาก็ ไม่ไม่ตัดแบตเตอรี่ยนนะ เขาก็จะเล่นแต่กรรไกรซอยอย่างเดียวเลย
แล้วแต่
แต่ร้านผู้ชายมันต้องแบตเตอรี่ยนไง
ความถนัด
<laughs> มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ ไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าเขาได้เรียนถ้าเขาได้เรียนผมชายเขาก็ต้องใช้แบตเตอรี่
เพราะส่วนใหญ่เห็นร้านผู้ชายอ่ะ ใช่ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ยน
แต่ทีนี้เขาไม่ได้เรียนมาพอเขาไม่ได้เรียนมา
มันมันจริงๆมันต้องเรียนไหมพี่แบตเตอรี่ยนเนี่ย
ต้องเรียน
อ๋อเหรอ
ต้องเรียนใช่ถ้าไม่ได้เรียนมาเนี่ยไม่งั้นที่คุณไปตัดร้านผู้หญิงทำไมเขาไม่ใช้แบตเตอรี่เพราะเขาไม่ได้เรียนมาเขาเรียนกรรไกรมาทีนี้ถ้าพลาดก็พลาดเลยใช่
อ๋อ
พลาดมาบ่อยไม่ใช่ไม่บ่อยมาหาเราบ่อยเรารู้เลย
กรรไกรมันแก้ง่ายกว่าใช่ไหม
กรรไกรมันจะแก้ง่ายกว่าแบตเตอรี่มันกิน
ไปเลย
ไปเลยไปก็ไปเลยใช่
<laughs> ไม่เหลือ
ใช่ไม่เลย ฟังนี้เด้อบันพี่น้องคือกันค่ะ ขาวเลย พอตามแบบตามสไตล์ตามวัยเนาะพี่น้องเนาะ
มันออกง่ายดีแท้วะ
กบงอกพร้อม นี่ละส่งขัดใจแม่ สาวสะกิดแม่ตรงนี้แหละพี่น้อง ทรงสาวสะกิดแม่
แบตเตอรี่มันก็ทำไม่ได้ขนาดนี้เนอะถ้าเป็น
ไม่ได้
อันใหญ่มันจิกไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ได้
นี่ใบมันบางไง
ใช่ บางทีลูกค้าถามโหแบตเตอรี่คุณทำไมเยอะก็ใช่ไงเผื่อมันไปกลางคันใช่เผื่อมันไปกลางคันแล้วก็ต้องมีสำรอง
ใช้หลายแบบ อืม ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวมันพัง
เออ ใช่ เพราะมันไม่แน่นหนาเหมือน แบบ มีสาย
ก็แบบ แบบมีสายยังไงก็ทนอยู่แล้วอ่ะ
ทนกว่า นี่ค่ะพี่น้อง ไล่เลยค่ะ เอียงเด้อพี่น้องมา เอียงคือกันค่ะนี่ขึ้นถึงเก้าสิบองศาเลยพี่น้อง นี่ตั้งตรงแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะใส่หวีร่องค่ะ ตั้งตรงแบบนี้เลยค่ะ
ที่ข้างหลังแบบไหน
นี่เห็นไหมค่ะ
ข้างหลังเป็นอะไร
ใส่กรรไกรฟันปลาซอยเด้อพี่น้อง ดูดูก่อนถ้ามันปิดได้เราก็ ใส่ฟันปลาซอยเลยค่ะ สิเป็นทำนองนี้เนาะพี่น้อง ใส่แบตเตอรี่เลยเด้อพี่น้องเด้อบ่าข้างบนสิออกประมาณประมาณครึ่งหนึ่งพี่น้องใส่แบตเตอรี่ก็ได้เด้อ เพราะในเมื่อเราจะตัดแนวเราตัดให้มันไปแนวไปเลย เราไม่ต้องกัก เรามัวแต่กักมันมันไม่สวยหรอก ต้องให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะ ให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ยก ถ้าแนวให้มันแนวแนวไปไปเลยแล้วมันจะสวยนะ ถ้าเราไปกักกักอะมันไม่สวย ซอยปลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะผมหนา คันบ่ซอยปลายมันก็บ่ตั้ง
อืมได้เลย จับเลย
สิมาแต่งตรงนี้เด้อพี่น้องมาเห็นบ่ เขาสิมาแต่งให้มันสวยงามบัด นี่คือรอบแต่งรอบเก็บเนาะ นี่ค่ะ
แบตเตอรี่อย่างนี้แพงไหมพี่
ไม่ไม่แพง ของเราซื้อมา ตัวเท่าไหร่
พันไหม
นี่ค่ะพี่น้องทรงนี้สิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ติชมได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะถามว่าถึงอกถึงใจ นี่ค่ะ การแต่งทรงของทรงผมทรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่ ถามว่าถึงอกถึงใจก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคันถึงอกถึงใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ค่ะ เนี่ยมันสิเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือทรงวัยรุ่น ค่ะสวัสดีค่ะ